สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับ ที่อยู่ในตู้ Counter Pass นะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินซื้อเท่านั้นนะ ถึงจะได้มานะครับนั่นก็คือน้องไอายกับน้องชวายนี่ครับสองคนนี้นี่เองนะ คู่หูโรลิสุดน่ารักนะครับ
다른 동생들도
นี่แหละครับผม
랑 놀고 싶대.
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าน้องครับจะเก่งกาจ
다 같 이 놀 면 진짜 진짜 재 밌어.
ควรค่าแก่การ จ่ายเงินซื้อน้องเข้ามาใช้งานหรือเปล่านะครับผม ไปดูกันเลยครับผม เอาละครับมาดู status ของน้องไอายกับน้องชวายกันก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับน้องไอายกับน้องชวายเนี่ยเป็น striker นะครับที่มี cost สองนะเป็นข่าวเคาน์เตอร์นะครับผมก็มี cost ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูเลือดกันนิดนึงครับเลือดเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบแปด นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะถ้าเกิดเทียบกับ cost ที่จ่ายแค่สองนะครับพลังโจมตีน้องอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับแล้วก็พลังป้องกัน critical เนี่ยกับความแม่นยำเนี่ยกลางๆครับหลบหลีกเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับน้องก็ถือว่ามี status โดยรวมที่ค่อนข้างดีนะจะโดดเด่นไปทางพลังชีวิตกับพลังโจมตีนะครับแล้วก็หลบหลีกนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู skill กันบ้างนะฮะมาดู skill พื้นฐานกันก่อนนะครับ skill พื้นฐานเนี่ยไอกับชวายครับจะเหวี่ยงดาบของตัวเองครับทำ damage เป็นวงกว้างนะครับโดยเป้าหมายของผลเนี่ยอยู่ที่สองด้วยกันนะครับโดย skill level สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยจะเพิ่มความแรงครับเลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาครับเป็น skill ติดตัวนะครับผมถ้าไอกับชวายเนี่ยอยู่ในสนามด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งสองคนครับจะได้รับ buff นะครับลด damage เพิ่มเติมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลเวลที่สอง สาม สี่เนี่ยจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับโดยที่เลเวลที่ห้าเนี่ยไอเนี่ยครับจะได้การเร่ง skill เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ชวายเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยน้องไอเนี่ยจะเป็นตัวเดียวนะที่มีตัวเกจนะครับตัวเกจ skill นะแต่ว่าน้องชวายเนี่ยก็จะไม่มีเกจ skill นะครับถัดมานะครับ skill พิเศษนะครับ cooldown อยู่ที่ สิบแปด วินะครับเป้าหมายหวังผลสองนะครับก็จะเป็น skill ที่ทำ damage เอ โอ อี ครับใส่ศัตรูด้านหน้านะครับก็จะเป็นการฟาดดาบไปข้างหน้านะครับโดยเลเวลที่สอง สาม สี่เนี่ยจะทำ damage เพิ่มเติมเลเวลละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเลเวลที่ห้าเนี่ยในนี้เขาแปลผิดนะครับถ้าเกิดน้องไอกับน้องชวายเนี่ยอยู่บนสนามด้วยกันทั้งคู่นะครับ skill เนี่ยครับจะเป็น skill True Damage ก็คือตีโดยไม่สน defense ศัตรูนั่นเองนะครับ ถัดมาครับเป็นสกิลไม้ตายนะครับ สกิลไม้ตายเนี่ย cooldown อยู่ที่ สี่สิบหก วินาที เป้าหมายของผลอยู่ที่ สาม นะครับ สกิลเนี้ยน้องเขาจะเรียกพี่น้องของเขามานะครับทั้งหมดนะออกมาโจมตีศัตรูนะครับทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับใส่ศัตรูโดยรอบนะครับ โดยระหว่างที่ใช้สกิลนี้นะครับน้องไอกับน้องชวายเนี่ยจะอยู่ในสถานะอมตะนะครับ โดยที่สกิลเลเวลสอง สาม สี่เนี่ยจะได้ damage เพิ่มเติมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่เลเวลห้านะครับ ถ้าเกิดใช้สกิลแล้วไอกับชวายเนี่ยยังอยู่ในสนามนะ ก็จะได้รับ cooldown ครับของสกิลเนี้ยลดลงทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการอัพสกิลนะครับจะเน้นอัพสกิล passive ก่อนนะครับ แล้วก็อัพสกิลพิเศษก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสกิลไม้ตายนะครับ เอาละครับดูจากสกิลกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวแอนิเมชันจริงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับผม น้องอายเนี่ยดาบสีแดงๆนะครับนะครับสกิลของเขาเนี่ยก็คือตีครับเป็น True Damage นะครับไม่สนใจ Defense ศัตรูครับ ถ้าเกิดว่ามีน้องอายกับน้องชวายอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูท่าไม้ตายนะฮะ อัญเชิญพี่น้องครับมาตะลุมบอลใส่ศัตรูครับ สร้าง damage เอ โอ อี นะฮะ แล้วก็เกิดสองคนนี้อยู่ในสนามเนี่ย ได้ลด cooldown ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อ่า ก็เป็นท่าที่ดีมากๆนะ จริงๆน้องเนี่ยจะเน้นสแปมออกมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็ตีศัตรูนะ ทำ damage เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะครับ ก็เอาไว้ค้ำข้างหน้าได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถัดมาครับมาดูของสวมใส่ของน้องไอกับน้องชวายกันบ้างนะครับ ผมขอวาร์ปมาเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันสักเล็กน้อยนะครับ ของสวมใส่ของน้องไอกับน้องชวายเนี่ยเนื่องจาก status โดดเด่นของน้องเขาเนี่ยก็คือเลือดนะครับ แล้วก็การหลบหลีกนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นเซตหลบหลีกนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ ส่วนใครจะใช้เป็นเลือดกับพลังป้องกันก็ได้เช่นกันนะครับ เน้นเอาน้องมาก่อกวนในสนามนะครับ ลงสแปมบ่อยๆ แล้วก็เอามาค้ำข้างหน้าประวิงเวลานะครับ อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็น damage แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้องก็ damage ไม่ค่อยจัดมากเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะพาน้องไปลุยสนามจริงกันต่อเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ สกิลน้องจะใช้ได้ในสนามจริงไหมนะครับผม เอาละครับ ด่านที่ผมจะเอามาใช้ทดลองครับ ก็คือด่านนี้นะฮะ เลเวลแปดสิบนะครับ ผมจะเอาน้องอายกับน้องชวายเนี่ยมาลงสนามนะฮะ ดูว่าน้องจะยืนอยู่ได้นานไหมนะครับ ดีหรือเปล่านะ damage อะไรอย่างนี้ มาครับนี่ครับน้องไอชวายครับ ลุยแล้ว นี่ โอ้โหมันก็จะตุมตะลุมบอลหน่อยนะฮะนิดนึง โอเคครับน้องไอน้องชวายครับ มายืนแนวหน้าแทน น้องลียูมิแล้วนะครับน้องลียูมิตายไปแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาแต่ตัวยิงข้างหลังมาลงนะครับ ให้น้องไอน้องชวายครับได้ แสดงฝีมือนะครับเพราะว่า skill passive เนี่ยถ้าเกิดอยู่ด้วยกันนะ ลด damage ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับยังอยู่รอดครับน้องไอน้องชวายครับ โอ้โห เยี่ยมเลย เอาละครับตายไปแล้วหนึ่งคนนะฮะอีกคนนึงยังอยู่ครับน้องชวายนะครับ เรียกใหม่ได้นะนี่ครับไม่ทันแล้วชนะไปแล้ว โอเค เอาละครับเดี๋ยวพาน้องอายน้องชวายมาลงอีกสักด่านหนึ่งนะครับ ด่านฟาร์มแกนถนัดนะฮะขั้นที่สามนะ เลเวลแปดสิบห้านะครับ นี่ครับศัตรูเลเวลแปดสิบห้านะด่านนี้ก็จะโดนเผาไหม้ทุกๆตาด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูว่าน้องอายชวายจะยืนหยัดจนจบหรือเปล่านะ นี่ครับไปครับลุยครับ น้องอาชวายมาแล้ว ครับตะลุมบอลกันอยู่ครับข้างหน้านี่มาแล้วครับน้องไอน้องชวาย ยูมีนาใช้ท่าไม่ตายไปเมื่อกี้นะ น้องไอน้องชวายครับ ใช้ท่าไม่ตายเหมือนกันครับอมตะนะฮะท่านี้ แล้วก็จะได้ลด cooldown ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นี่ครับตะลุมบอลไปอื้อหือ damage กันตุบตับมั่วมากตอนนี้ น้องไอน้องชวายก็ยังไม่ตายนะโอ้โหคุ้มมากนะครับคอร์สสองนะ เลือด สามหมื่น ปลายๆเนี่ยดีมากๆนะครับ นี่ก็อยู่ในสนามยาวนานเลยนะครับคุ้มมาก เอาครับตายไปหนึ่งครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรียกลงมาใหม่ครับ มาแล้วคอร์สสองแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะ นี่ครับชนะแล้วครับอือ
시그마 승리!
เอาละครับเดี๋ยวมาดู พี วี พี กันบ้างนะครับว่าน้องไอกับน้องชวายเนี่ย จะโอเคหรือเปล่านะครับศัตรูมี Awake Hilde ด้วยนะไปฮะ ครับเขาส่งฮิวเด้มาแล้วครับ เรารอแป๊บหนึ่ง มาครับน้องรียูมีครับสู้เขาครับสู้ฮิวเด้ครับ มาครับส่งโยริมาครับฝั่งเรา จัดการมัน ถือโอกาสรีวิวรียูมีไปในตัวเลยนะฮะ มาครับมาแล้วน้องแฝดไอชวายครับมาแล้วมาถ่วงเวลาหน่อย นี่ครับฮิวเด้ครับจะตายแล้วนั่นน่ะฮิวเด้ เออทีเราไม่ได้ส่ง awake มานะแต่จัดการฮิวเด้ได้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับอืมเยี่ยมมาก น้องไอชวายโอ้โหยืนค้ำได้ดีมากนะครับ ดูครับขนาดโดนแบนนะครับหนึ่งคอร์สยังคุ้มอ่ะ นี่ครับเอาแล้วครับเรียบร้อยครับเหลือออก้าคนเดียวครับ ส่ง นานาฮาระมาก็ไม่ทันแล้วนะฮะ ยูริครับอัดเข้าไปเรียบร้อยครับ เราประชิดยานแล้วครับ โอเคครับชนะไปครับ มาครับคู่สุดท้ายครับ โอ้โหเขาส่งมาเต็มเลยนะมาครับรียูมีครับมายืนค้ำก่อนนะครับฝั่งเรา มาครับโยริครับยืนแถวหลังอ้าวรียูมีตายไปแล้ว โยริไหวไหม ตามทางไปก่อนน้องแฟดมา มาแล้วน้องแฟด นี่ครับยืนค้ำไว้ก่อน สวยมากครับเจอโรซาเลียฝั่งนู้นเออเราสอยโรซาเลียล่วงไปแล้วครับ เจออเล็กซ์ด้วยครับน้องแฝดสองคนยืนไหวไหม ยังเอาอยู่ครับผม อย่างฮาริมมาช่วย buff ก่อให้ครับ บุกอย่างต่อเนื่องครับโยริไม้ตายครับเจอ enterprise ไม้ตายใส่เหมือนกัน สวยครับ มาแล้วครับเราประชิดยานเขาแล้ว โอเคครับเรียบร้อยครับโอ้โห น้องแฝดนี่ก็ยืนค้ำสบายๆเลยนะ เป็นไงกันบ้างครับกับน้องไอายน้องชวายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเลือดเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน นี่ค่อนข้างอึดเลยนะคอร์สแค่สองเท่านั้นนะครับก็ลงมาค้ำข้างหน้าได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็ทำ damage เรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่จะได้น้องมาเนี่ยครับจะต้อง อ่าเติมเงินนะครับ ในระบบ Counter Pass นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าระบบ Counter Pass นะครับ เราจะต้องเติมยังไงแล้วก็ทำไงถึงได้น้องเขามานะครับ ระบบ Counter Pass นะครับจะอยู่ทางซ้ายล่างนะครับของหน้าล็อบบี้นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะโดยระบบ Counter Pass เนี่ยจะเป็นขั้นเลเวลนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจนถึงเลเวลห้าสิบนะครับ โดยคนที่ไม่เติมเงินเนี่ยนะครับจะสามารถได้ของรางวัลเนี่ยครับทางช่องทางขวาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนที่คนที่เติมเงินนะครับ จะได้ของรางวัลทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เยอะมากเหมือนกันนะ เพราะว่าทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีโอกาสได้ตัวสมุด นะครับ เอาไว้เปิดตัว awake นะครับ แล้วก็รวมถึง ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ ที่เลเวลสิบห้านะครับ ก็จะได้มาเลยนะครับหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็รวมถึง ตัวนี้ครับผลึกสีขาวนะครับ เอาไว้ เพิ่มขั้นเลเวลนะครับ เกินหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะให้มาด้วยนะฮะ โดย ระบบ Counter Pass นะครับ ถ้าเราทำภารกิจนะ มันก็จะมีเป็นภารกิจ ตรงนี้นะฮะ รายวันนะครับ กับรายสัปดาห์นะครับ ถ้าเราทำ ภารกิจเสร็จเนี่ย เราก็จะได้แต้มนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ นี่ครับ สมมุติเราได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดเต็มปุ๊บเนี่ย Level Pass นะครับ ก็จะเลื่อน ขึ้นมานะครับ เนี่ยกดสักทีหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ก็แต้มก็จะเลื่อนขึ้นมา ถ้าเกิดเต็ม ครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ครับ Level Pass ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยระยะเวลา Counter Pass นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบห้า วันนะครับ ตรงซ้ายล่างนี้นะ แล้วเกิดเพื่อนๆครับ จะซื้อตัว Counter Pass นะครับ จะต้องทำยังไงนะครับ กดไปตรงนี้นะ ซื้อแผนพิเศษนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีเป็น สอง แบบนะครับ แบบทางซ้ายก็คือแบบพิเศษนะครับ จะต้องจ่ายแพงกว่าแบบธรรมดาทางขวานะ อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเขียวนะครับ โดยแบบพิเศษเนี่ย ความต่างก็คือเราจะได้สตาร์ทนะครับ ที่เลเวลสิบห้า เลยนะครับ ก็จะได้ตัวละครนะครับ น้องอายกับน้องชวายเนี่ยทันทีนะครับ ส่วนแบบทางขวาเนี่ย เราก็ต้องเริ่มเก็บ เลเวล Counter Pass เนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่ง นะครับ ทีนี้เพื่อนๆมาดูตรงของรางวัลกันนิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าของรางวัลเนี่ย จะได้ตัวละคร เอ เอส อาร์ นะครับ ทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะครับ ก็เท่ากับว่า เราสามารถอัปเกรดครับ น้องอายกับน้องชวายเนี่ย เป็นเลเวลหนึ่งร้อยหก ได้ทันทีนะครับ ซึ่งก็เป็น อะไรที่คุ้มมากๆเลยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีคำถามครับว่า จะซื้อ ตัว Counter Pass เนี่ย ซื้อแพ็กเกจไหนนะครับ คุ้มค่าที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ สำหรับแพ็กเกจ การซื้อเหรียญเขียวนะครับ ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็คือแพ็กเกจ Supply Contract นะครับ เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะครับ ตกเดือนละประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ ในแพ็กเกจนี้เนี่ย เราจะได้ตัวเหรียญเขียวทันทีนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะ แล้วก็จะได้วันละ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด สามสิบ วัน ซึ่งถ้าเกิดเราครบทั้ง สามสิบ วันเนี่ยครับ เราก็ได้เหรียญเขียวทั้งหมดนะฮะ สามพันสองร้อย เหรียญเขียวนะครับ ซึ่งก็สามารถเติมตัว Counter Pass แล้วก็ยังมีเพชรเหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่รีบร้อนนะ แบบว่าอยากจะเติมตัว Supply Contract นะครับ แล้วก็อยากจะได้ซื้อตัว Counter Pass เลยครับ ผมก็มีวิธีนะครับ เพราะว่าตัว Supply Contract เนี่ย เราสามารถซื้อถมได้นะครับ ก็คือซื้อซ้ำนั่นแหละนะครับ เราสามารถซื้อซ้ำได้ทั้งหมดประมาณ สาม ครั้งนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถซื้อได้อีกครั้งครับ เมื่อระยะเวลาคงเหลือไม่เกิน เก้าสิบเก้า วันนะครับ ถ้าเกิดแบบ safe safe ก็คือเราซื้อไว้ทีเดียว สาม ครั้งรวดนะครับ เราก็จะได้เหรียญเขียวเนี่ย สามพันสามร้อย เลยนะครับ หรือเพื่อนๆซื้อ สอง ครั้งก็ได้เหรียญเขียว สองพันสองร้อย ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะซื้อตัว Counter Pass ได้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เหรียญเขียวครบนะครับ เราก็จะมาซื้อเลยนะครับ ของผมเนี่ยจะซื้อเป็นแพ็กเกจปกตินะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเราเก็บเลเวล Counter Pass เริ่มแต่หนึ่งเนี่ย เราสามารถเก็บเลเวลทันแน่นอนนะครับ ถ้าเราลง quest สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยในสัปดาห์ที่ สาม กับสัปดาห์ที่ ห้า เนี่ย อี เอ็กซ์ พี นะครับของ Counter Pass เนี่ยจะคูณ สอง ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราทำ quest จบที่เลเวลห้าสิบทันแน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมซื้อเลยนะโอเคครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้พอเราซื้อเราก็เราก็จะสามารถที่จะรับของรางวัลทางฝั่งซ้ายได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เพื่อนๆถามครับว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อตัว Counter Pass เนี่ย ตัวละครน้องไอกับน้องชวายเนี่ย จะมีโอกาสได้มาในอนาคตหรือเปล่านะครับ ก็ในของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย เราจะมีโอกาสหาน้องเขาได้นะครับในตู้ปกตินะครับ คือถ้าหมดระยะเวลาของ Counter Pass ปุ๊บเนี่ย ตัวละคร เอ เอส อาร์ ใน Counter Pass เนี่ยครับ จะไปอยู่ในตู้ปกตินะครับ สามารถสุ่มแล้วก็มีโอกาสเจอได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตู้ที่เป็นอีเวนต์เฉพาะของน้องเขาด้วยครับ เป็น rate pick up นะครับ ออกมาด้วย แต่ว่าใช้ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานนะ ประมาณหลังจากตู้ Counter Pass จบประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยทีเดียว ส่วนตัวเนี่ยแนะนำให้เติมตัวรายเดือนนะครับของเหรียญเขียวนะครับ เพราะว่า สี่ร้อย บาทนะครับ เราจะได้เหรียญเขียวทั้งหมด สามพันสองร้อย เหรียญเขียวนะ ซึ่งตัว Counter Pass เนี่ยมันใช้แค่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ แล้วยังเหลือเศษอีก หนึ่งพัน อีก สามสิบ นะ เอาไว้ทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะรอน้อง เอส อาร์ เนี่ยเข้าตู้นะ เพื่อนๆจะต้องไปสุ่มนะครับ กาชาอีกนะ ก็ต้องใช้สมุดฟ้านะครับไปสุ่มอีก ถ้าดวงไม่ดีนะ ก็จบที่โรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ต้องใช้เพชรประมาณทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งตีเป็นมูลค่าเนี่ยมันแพงกว่าที่เราซื้อตัว Counter Pass อีกนะครับ ก็ส่วนตัวก็เลยแนะนำให้กัดฟันนะครับ ซื้อ Counter Pass ไปเลยครับ ครั้งเดียวครับ จบนะฮะ แล้วก็ปลดเลเวลน้องเขาเนี่ยได้เลเวลหนึ่งร้อยหกด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะเลเวล ปลดเกินหนึ่งร้อยเนี่ยมันต้องใช้ตัวผลึกสีขาวนะฮะซึ่งหายากมากๆเลยนะ ปลด cap หนึ่งขั้นเนี่ย ใช้ผลึกสีขาวนะครับสิบห้าอันเลยนะครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวตัวละคร เอส อาร์ น้องไอกับน้องชวายนะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร เอส อาร์ ที่จะต้องใช้ เหรียญเขียวนะในการซื้อมานะครับเท่านั้นเลยนะฮะ ก็ส่วนตัวครับคิดว่าเป็น unit คลาส Psyker ครับตัวระดับ top top ของเกมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า น้องเขาเนี่ย มี cost ครับแค่สองเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ damage เนี่ยพอประมาณนะแล้วก็ที่สำคัญครับน้องค่อนข้างอึดเลยนะครับ จากที่เราลงสนามเนี่ยโอ้โหตายยากมากจริงๆนะ แล้วก็สามารถใช้น้องครับในการแท้งนะในการถ่วงเวลาได้นะครับ แล้วก็ด้วยด้วยการที่น้องเขามี cost ที่น้อยนะฮะสามารถเราก็สามารถเอาไป ให้น้องเนี่ยลงสแปมได้เรื่อยๆนะครับ ก็ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากนะครับทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับ ซึ่งในเกาหลีเนี่ยครับใน พี วี พี เนี่ยยังเป็นตัว meta อยู่เลยนะครับ แล้วก็โดนแบนค่อนข้างบ่อยนะอย่างตอนปัจจุบันตอนนี้นะครับก็โดนแบนหนึ่ง cost นะครับเป็น cost สามนะครับ แต่ว่าในความเห็นผมเนี่ย ต่อให้เป็น cost สามก็ยังค่อนข้างน่าใช้อยู่นะครับถ้าเกิดใครที่มีตัวละครไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ คลิปนี้ครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับว่าในการตัดสินใจนะว่าจะจ่ายเงินนะครับซื้อน้องไอน้องชวายเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆน่าตัดสินใจได้นะครับหลังจากดูคลิปนี้จบนะครับโอเคครับงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม และพบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ